ภาคเหนือ หนึ่งในภูมิภาคของประเทศไทย ที่มีวิถีชีวิตของชาวพื้นเมือง ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เรียบง่าย อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีชื่อเสียงอยู่มากมายค่ะ รวมไปถึงมีผลงานพุทธศิลป์แบบล้านนาที่สุดแสนจะวิจิตร โดยสะท้อนออกมาในรูปแบบของสถาปัตยกรรม และประติมากรรมที่ตั้งอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆ อันเป็นเอกลักษณ์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว นิยมแวะมากราบสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง พร้อมรับชมผลงานศิลปะล้านนาที่อ่อนช้อย และทรงคุณค่าควบคู่กันไป วันนี้ PALANLA จึงจะพาทุกท่านออกเดินทางไปเที่ยวชม สิบสอง วัดสวยที่อยู่ทางภาคเหนือกันค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ วัดสวยแห่งแรกคือวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรี ที่จังหวัดแพร่ วัดแห่งนี้โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมล้านนาแบบผสมผสาน จากภูมิปัญญาอันลึกซึ้งของสลา ซึ่งเป็นช่างฝีมือชั้นยอดของทางภาคเหนือ และฝีมือในด้านงานแกะสลัก งานปั้นของท่านครูบาน้อยเจ้าอาวาส ที่สามารถเขียนเรื่องราวพุทธประวัติออกมาได้อย่างงดงาม โดยบรรยากาศภายในวัดก็แวดล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่หลากหลายชนิด หน้าทางเข้าพระวิหารมีรูปปั้นยักษ์สองตนยืนตระหง่านอยู่ มีพระพุทธไสยาสน์ศิลปะแบบพม่า ศาลาพิพิธภัณฑ์รูปทรงล้านนา ที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง และที่นี่ก็ยังมีที่จัดแสดงโบราณวัตถุอันมีค่าของหัวเมืองฝ่ายเหนือ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปต่างๆ เครื่องเขิน เครื่องดนตรีล้านนา อาวุธโบราณ รูปภาพเจ้านายฝ่ายเหนือ และภาพเหตุการณ์ต่างๆในอดีตอีกด้วยค่ะ และด้วยความสวยงามโดดเด่นของศิลปกรรมภายในวัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งดึงดูดให้ผู้คนสนใจเดินทางมาเยี่ยมชม และแวะมากราบไหว้สักการะอยู่เสมอค่ะ วัดสวยแห่งที่สอง คือวัดพระธาตุช่อแฮที่จังหวัดแพร่ วัดพระธาตุช่อแฮ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ องค์พระธาตุช่อแฮแห่งนี้ เป็นเจดีย์ศิลปะเชียงแสน ที่มีความสูงมากถึง สามสิบสาม เมตร และมีฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ สิบเอ็ด เมตร เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมย่อมุมไม้ สิบสอง บุด้วยทองดอกบวบ หรือทองจังโก ปล้องไฉนส่วนยอดฉัตรประดับตกแต่งด้วยเครื่องบนแบบล้านนา ซึ่งมีความอ่อนช้อยงดงาม โดยรอบองค์พระธาตุมีประตูเข้าออกสี่ทิศด้วยกัน ซึ่งซุ้มประตูแต่ละด้านนั้นก็มีความงดงามแบบปราสาทล้านนาค่ะ และนอกจากวัดพระธาตุช่อแฮจะเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่แล้ว ยังเป็นพระธาตุประจำปีขานอีกด้วย ที่มีความเชื่อกันว่า หากนำผ้าแพรสามสีไปถวาย ก็จะทำให้มีพลังคุ้มครอง ป้องกันศัตรูได้ค่ะ และมีการพูดหยอกล้อกันว่า หากใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ แต่ไม่ได้มากราบสักการะพระธาตุช่อแฮ ก็เหมือนว่ายังเดินทางมาไม่ถึงจังหวัดแพร่นะคะ วัดสวยแห่งที่สาม วัดพระธาตุเขาน้อย จังหวัดน่าน วัดแห่งนี้เป็นวัดราชที่มีองค์พระธาตุตั้งอยู่บนยอดดอยเขาน้อย โดยเป็นศาสนสถานที่มีความเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านค่ะ สันนิษฐานกันว่าพระธาตุเขาน้อยนั้น มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับพระธาตุแช่แห้ง ที่เป็นพระธาตุประจำจังหวัดน่าน ซึ่งวัดพระธาตุเขาน้อยนี้ มีความโดดเด่นด้วยพระธาตุเจดีย์องค์สีขาว ด้านในเป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งภายในวัดยังมีพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีน่าน ที่ประดิษฐานตั้งสูงตระหง่านอยู่อย่างงดงามค่ะ และในบริเวณใกล้กันนี้ ก็ยังเป็นจุดชมวิว ที่สามารถรับชมทัศนียภาพของตัวเมืองน่านจากมุมสูงกันได้อย่างเต็มตาอีกด้วยค่ะ วัดสวยแห่งที่สี่ วัดพระธาตุดอยพระฌาน ที่จังหวัดลำปาง วัดแห่งนี้สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนาดั้งเดิม มีความอ่อนช้อยงดงาม ภายในวัดมีองค์พระธาตุเก่าแก่สีขาว โดยมียอดฉัตรสีทองอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี อันเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวลำปางค่ะ บริเวณทางเข้าด้านหน้า มีรูปปั้นนายทวารยืนอยู่ และรอบๆบริเวณระเบียงวัด จะถูกตกแต่งด้วยรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ส่วนด้านบนก็มีศาลที่ประดับด้วยลายกนก มีพระพุทธรูปสีทองห้าองค์อยู่ทั้งสองด้าน และด้านหน้ามีรูปหล่อของหลวงพ่อพระครูปัญญาวุฒิคุณ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้อีกด้วยค่ะ โดยวัดพระธาตุดอยพระฌานแห่งนี้ ถือเป็นศาสนสถาน และจุดชมวิวทะเลหมอกสุดอันซีนของจังหวัดลำปาง ที่ใครๆก็บอกว่าคุ้มค่าแก่การไปเยือนเป็นอย่างยิ่งค่ะ วัดสวยแห่งที่ห้า วัดพระพุทธบาทสุทธาวาสจังหวัดลำปาง หรือวัดเฉลิมพระเกียรติ เป็นอีกหนึ่งในอันซีนของจังหวัด ตั้งอยู่บนภูเขาสูงใหญ่ในอำเภอแจ้ห่ม ที่นี่เดิมมีชื่อว่า วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า วัดพระพุทธบาทปู่ผาแดง โดยลักษณะอันโดดเด่นของวัดแห่งนี้ คือองค์เจดีย์น้อยใหญ่ที่กระจายอยู่ตามยอดภูเขาหินปูน ซึ่งสร้างจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน ร่วมกับพระสงฆ์ที่ร่วมกันสร้างขึ้น เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระราชสมภพครบ สองร้อย ปี เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ และนอกจากความสวยงามขององค์เจดีย์น้อยใหญ่ที่เรียงรายอยู่บนยอดหินนี้แล้ว พื้นที่บริเวณวัดแห่งนี้ก็ยังสามารถมองเห็นทัศนียภาพของอำเภอแจ้ห่ม ได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากค่ะ วัดสวยแห่งที่หก วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารที่จังหวัดลำพูน วัดพระธาตุแห่งนี้ถือเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดลำพูน มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพัน ปี องค์เจดีย์เป็นแบบล้านนาไทยแท้ๆ ที่มีความงดงามสมบูรณ์ และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีระกาอีกด้วย ภายในวัดยังมีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง อาทิเช่น วิหารพระเจ้าทันใจ วิหารพระเจ้าองค์แดง รอยพระพุทธบาทสี่ดวง วิหารพระนอน รวมไปถึงอาคารพิพิธภัณฑ์ ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงวัตถุโบราณ และสิ่งของต่างๆอีกมากมาย ศาสนสถานแห่งนี้นอกจากจะงดงาม ทรงคุณค่า ทำให้จิตใจสงบสุขร่มเย็นแล้ว ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นแหล่งความรู้ให้กับประชาชนอีกด้วยนะคะ วัดสวยแห่งที่เจ็ด วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ พระอารามหลวงชั้นโท ที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร วัดแห่งนี้เป็นศาสนสถานและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ อันเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยวัดพระธาตุดอยสุเทพ ถูกตั้งชื่อตามพระธาตุที่ตั้งอยู่ด้านบนของดอยสุเทพ ซึ่งถือเป็นองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเชียงใหม่ให้ความเคารพนับถือสืบเนื่องกันมาอย่างช้านาน และที่นี่ยังถือเป็นพระธาตุประจำตัวของผู้ที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะแม และด้วยความศรัทธาอันแรงกล้านี้เอง ที่ทำให้วัดพระธาตุดอยสุเทพ ได้รับการทำนุบำรุงสืบต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน จนภายในวัดเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรม และประติมากรรมที่มีความงดงาม อันยากจะหาชื่นชมได้จากที่อื่นจริงๆค่ะ วัดสวยแห่งที่ แปด วัดบ้านเด่น จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดสวยที่งามด้วยพุทธศิลป์แบบล้านนาประยุกต์ ที่เห็นได้จากศาสนสถานหลายๆอย่างภายในวัด ได้แก่ วิหาร หอพระธรรม พระอุโบสถ มณฑปพระเศรษฐีนวโกฏ ศาลายาว ศาลาพระอรหันต์ หอไตร หอกลอง กู่ของอดีตครูบา ที่ต่างมีเอกลักษณ์ของศิลปะล้านนาอันอ่อนช้อยงดงาม โดยทางวัดก็มีแนวคิดที่ต้องการให้วัด เป็นสถานที่พักผ่อนทางจิตใจ มากกว่าเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ นอกจากนี้ ภายในวัดยังมีศาสนวัตถุประจำวัดที่สำคัญ คือพระแก้วเกล้าเจ้าบุญเรือง พระพุทธมหาบารมีศรีสักยวงศ์ และพระเจ้าทันใจ ที่ประดิษฐานให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะกันอีกด้วยนะคะ วัดสวยแห่งที่ เก้า วัดร่องขุ่น ที่จังหวัดเชียงราย สถานที่แห่งนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นจากความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ซึ่งเป็นศิลปินเอกของไทย ที่ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักท่าน โดยท่านได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างวัดแห่งนี้มาจากสามสิ่งด้วยกัน ได้แก่ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยภายในวัดมีความวิจิตรงามราวกับดินแดนสวรรค์ ไฮไลท์สำคัญของวัดแห่งนี้อยู่ตรงที่พระอุโบสถสีขาว และผลงานประติมากรรมโดยรอบที่มีความสวยงามแปลกตาเป็นอย่างมาก วัดร่องขุ่นจึงถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงราย ที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ วัดสวยแห่งที่สิบ วัดร่องเสือเต้นที่จังหวัดเชียงราย วัดแห่งนี้โดดเด่นด้วยวิหารโทนสีฟ้าอมน้ำเงินแซมทอง ที่มีความวิจิตรงดงามและสวยแปลกตาแตกต่างจากวัดทั่วไป ที่ใครเห็นก็สามารถรู้ได้เลยค่ะว่า นี่คือวัดร่องเสือเต้นอย่างแน่นอน วัดแห่งนี้สร้างและออกแบบโดยนายพุทธากาบแก้ว หรือสลานก ศิลปินพื้นบ้านชาวเชียงราย ผู้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินเอกผู้มีชื่อเสียงและผู้สร้างวัดร่องขุ่นให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรัชมงคลบดีตรีโลกนาถสีขาวมุก และบริเวณพระเศียรของพระพุทธรูป บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่นี่จึงนับเป็นอีกหนึ่งวัดของจังหวัดเชียงราย ที่ไม่ควรพลาดแก่การมาเที่ยวชมและกราบสักการะเป็นอย่างยิ่งค่ะ วัดสวยแห่งที่ สิบเอ็ด วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด มีเอกลักษณ์จากองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสีขาวองค์ใหญ่ ที่มีความสูงถึง หกสิบเก้า เมตร ด้านในมี ยี่สิบสาม ชั้น เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองเชียงรายได้อีกด้วย และนอกจากนี้ ในบริเวณใกล้กันก็ยังเป็นที่ตั้งของภพโชคธรรมเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์สูง เก้า ชั้นทรงแหลม สร้างด้วยศิลปะแบบจีนผสมล้านนาค่ะ ซึ่งภายในแต่ละชั้นก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานประจำอยู่ สองสิ่งนี้โดดเด่นจนสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่มีความยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเลยล่ะค่ะ วัดสวยแห่งสุดท้ายของภาคเหนือที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้ คือวัดพระธาตุดอยกองมู ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ วัดพระธาตุดอยกองมู เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ตั้งอยู่บนดอยกองมู ภายในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน วัดแห่งนี้มีพระธาตุเจดีย์สีขาวสององค์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุของพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร ตั้งตระหง่านอยู่ตัดกับสีท้องฟ้าได้อย่างสวยงาม และยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเมืองแม่ฮ่องสอนมาอย่างยาวนาน ในบริเวณใกล้ๆกันกับพระธาตุเจดีย์องค์ใหญ่ ก็ยังเป็นที่ตั้งของวิหารวัด มีลักษณะเป็นอาคารเปิดโล่ง ตกแต่งด้วยศิลปะแบบไทยใหญ่ และนอกจากนี้บริเวณวัดก็ยังเป็นจุดชมวิวเมืองแม่ฮ่องสอนที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ หากมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือ ก็อย่าลืมแวะไปชมความงดงาม และกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดสวยที่เราได้นำมาฝาก เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ